กำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนแรกของเรา นาผักบุ้งแก้วนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 4 มกราคม 2568 กำลังจะเริ่มดำกันแล้วครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีก ว่าดำแบบใดเป็นแบบใด ขั้นตอนในการดำนะครับเนาะ นี่ตอนนี้ผมพาเบิ้ง พาดู แปลงของเรา แปลงเปล่าๆประมาณ1ไร่3งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ1ไร่กับอีก3งาน พอทั้งหมดพื้นที่ประมาณ3ไร่ นิดๆ3ไร่ เพราะเราวัดจาก GPS เราไม่ได้เดินวัดนะครับ วัดจากแอปลิงที่ มุมจานดาวเทียมครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณ3ไร่ครึ่งนี่แหละ แต่ผมก็ตีคันนาออกเพราะเราทำคันนาใหญ่ไงครับ ก็เหลือประมาณ3ไร่ งานหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะทำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จ อันนี้อีกสัก3เดือน4เดือนเราค่อยมาทำอีก แต่ปกติแล้วครับผมแนะนำให้ทำ2เดือนต่อแปลงนะครับ2เดือน2เดือน2เดือนอย่างเงี้ย แต่เราจะเก็บไม่ทันไง <laughs> พนักงานเราน้อย แล้วก็ทำแค่นี้ครับทำแบ่งไว้สัก 3-4 เดือนค่อยมาปลูกกัน พอดี 3-4 เดือนเราก็จะได้เอาต้นพันธุ์ของตัวเองนะครับต้นพันธุ์ของเราไม่ต้องไปซื้อของใครครับ4เดือนจะพอดีครับ ถ้าอายุ ไอ แบบ น้อยกว่านี้ก็คงจะติดรากไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะฝากติดตามด้วยนะครับไร่บุญตาครับ ไอ สวนของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับนี่ ตำบลภูหอครับ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย แต่ ที่นาผักบุ้งอยู่ ไอห่างจาก ตัว ไร่ของเรา แต่ว่าตรงนี้เป็นนาไงครับ ประมาณสัก5กิโลนี่แหละครับ4-5 กิโล ประมาณนี้นะ4-5 กิโล ห่างจากตัวสวนนะครับ มานา แต่สวนนี้น่าจะตั้งอยู่ตำบลหนองคันนะครับ อำเภอภูหลวงเหมือนกันจังหวัดเลยครับ แต่ระยะทางเดินทางประมาณ 4-5 โลนี่แหละครับ 4-5 กิโลเมตร จะถึงไร่บุญตาของเรานะฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่สนใจ ผักบุ้งแก้วหรือต้นพันธุ์นั้นเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรติดต่อไว้ก่อนเผื่อทักหรือว่าส่งข้อความมานะผมไม่ค่อยได้อ่านนะครับไม่ได้อ่านไม่พอไม่ได้ตอบด้วย <laughs> แล้วกว่าเกรงใจผมไม่ได้ยิงอะไรนะครับผมไม่เห็นบางทีนะครับเราทำงานหลายอย่างนะครับหลายหน้าที่บางทีก็นอนเหนื่อยไม่ได้เน้นโทรดีกว่าครับเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ก่อน 0931619256 นะครับเบอร์ส่วนตัวของผมเลยติดต่อได้ครับ ไอ ID Line ก็ S S ใหญ่ครับ S ตัว S AND 6411 นี่คือ Line ID นี่แหละครับ ID Line ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากติดตามตอนปลูกด้วยนะ โอเคกำลังเริ่มครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับผมสวัสดีครับ